เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เรามาอยู่ใน Minecraft นะ Minecraft นะ GCC นะ Minecraft เลยนะ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะ แต่วันนี้เราจะมาเล่นกันแบบยาวๆ เราจะไม่มีการตัดไปเหมือนตอน Apple โปตอน โอ้ ตอนนั้นเราเจอ Apple โปตอนนี้เราเจอแตงโมโม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเวอร์ชัน1.20 เท่าไหร่นี่เนี่ยลืมไปแล้ว แต่ก็ช่างมันแล้วกัน เวอร์ชันไหนก็ได้ แล้วไม่ต้องถามนะว่าทำไมเสียงมัน ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะจับได้หรือเปล่าว่าเสียงมันแปลกๆไป เพิ่งตื่น อย่าแซว โอเคเราจะมาทำการตัดแตงโมกันนะตัดแตงโมทุบแตงโมเราต้องเรียกว่าทุบแตงโมน่าจะดีกว่านะ โอเค เราได้มะละกอโอ้โหอย่างเยอะ เราเกิดที่ biome jungle อย่างนี้เราก็หาหมู่บ้านยากนะสิ ชีวิตเราวัดกันที่ใครเจอหมู่บ้านชีวิตนั้นสบายแน่นอน เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ มาแล้ว อย่างแรกเราก็ต้องเริ่มจาก basic ก่อนนั่นก็คือการตัดไม้ตัดไม้โอ๊ย ตัดไม้ ไม้นี่แหละคือพระเจ้า โอ้ แล้วแถวนี้ก็มีเป็นชายหาดหินนะ อย่างโอ้ เจอเหล็กด้วย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อ่ะครับมาเป็นโต๊ะครับ แล้วก็ อ่ะครับเป็น pickaxe ไม้ แล้วก็ทำการขุดหินเลย มีถ่านด้วย โอ้โห ชีวิตสบายแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเหล็กเราจะได้เยอะหรือเปล่านะ โอเค เราขุดหินมาแค่3ก้อนพอ โอเค มีกี่ก้อนจ้า ขอสัก2-3ก้อนได้มา เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร คุณทำไปเพื่ออะไร ก้อนเดียวเนี่ย แล้วหลอกให้ฉันดีใจแล้วก็ทิ้งฉันไปโอ้โห แต่ถ้าเหล็กเยอะพอกับถ่านตรงนี้นี่คือแบบยิ้มเลยนะ ยิ้มตั้งแต่ต้นเกมเลยอะ โอเค ก้อนสุดท้ายได้มา33ก้อน โอ้ my god โคตรเยอะ ทำไมเหล็กไม่เยอะแบบนี้มั้งวะ โอเค แล้วก็สิ่งต่อไปที่เราต้องทำเลยคือทำการ ตัดไม้ โอ้ แต่มีวัวอยู่พอดีเลย อาหารฉันเลิศ ลองมานี่ มานี่ นี่แน่ เราทำการตัดแต่ไม้โอ๊กแล้วกัน เราชอบไม้โอ๊กอะ เฮ้ยลืมไปเลยวันแรกเราต้อง จัดการตุ๋ยแก ตุ๋ยวัวด้วยตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย เรามีโค ฮะ ได้มาจากไหนวะขนแกะสีน้ำตาล <laughs> ได้มาจากที่ไหนวะโอ้ยถ่านยังไม่หมดเลยนี่วะโอ้โห มาขุดให้หมดหมดไปเลย ปึ๊บสวย เฮ้ย <laughs> แกน้อยแกน้อยมันนี่แล้วแกน้อย โอ้ยไม่ถนัดปุ่มที่เขาปรับมาใหม่เลยปุ่มเดินแบบเนี้ย โอเคหน่อยสิโอ้ใกล้จะตกดินแล้วไปหาที่สร้างบ้านสวยๆกันดีกว่า เดินดูก่อนเผื่อมีเหล็กเพิ่มเผื่อมีเหล็ก มีแต่ copper เนี่ย ทำไมสีใบไม้มันเป็นอย่าง อีกแล้ว เป็น biome ที่ผมเกลียดสีบล็อกของมันนะสีมันแบบอี แต่จะว่าไปมันก็เจอหมู่บ้านง่ายแหละเนาะสวัสดีมีใบไม้จ้า ไม่น่ามีเอ้ยมันเห็นไม่ใช่ มันหลอกตาฉัน เราวิ่งไปเรื่อยๆก่อนเลยแล้วกัน ขอร้องละโอ้โหกินแตงโมก่อน โอเคอิ่มสบายใจ หมู่บ้านอยู่ไหนฉันต้องการหมู่บ้าน gaming
Hello there.
แต่ biome ก็ดีนะเนี่ยฝั่งซ้ายก็เป็น jungle ตรงกลางก็เป็นไม้ biome ธรรมดา ฝั่งขวาก็เป็นอันนี้ savanna มันก็มี biome ครบอยู่ แต่สีใบไม้ผมว่าสวยนะของ savanna แต่ไม่ชอบสีบล็อกหญ้ามันนะทุเรศทุเรศ แกพวกแกรอดไป เพราะฉันน่ะมีเตียงแล้วยังไม่มีนี่ว่ามันยังเป็นก้อนอยู่เลยเนี่ย เราหาที่สร้างบ้านเลยดีกว่าเราอย่ามัวแต่หาหมู่บ้านเลยไม่งั้นเราจะไม่ทันในคืนแรกคืนแรกเราต้องสร้างบ้านให้ได้ก่อน แต่ที่สร้างบ้านนี่ก็เยอะ <laughs> ดูสถานที่สร้างโอ้ยโอ้ยตรงนั้น อันนี้ใช่ไบโอมภูเขาไหม ถ้าใช่นี่คือเอาไว้ขุดแร่ได้ดีเลยนะเพราะในไบโอมภูเขามันจะมีแร่เกิดเยอะ อะไรอะ โอ้มันเป็นหลอกตาอีกแล้วโอ้ ตรงนี้น่าจะเป็น เดี๋ยว ทำไมต้นไม้ใหญ่จังอะ ดูว่าต้นไม้ยังใหญ่อะ เฮ้ย เฮ้ยโลกแตง แย่แล้วมันมืดแล้วอ่ะ ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเนี่ยตรงเนี้ยโล่งดี อู้ซากุระสวย ไม่ใช่ซากุระดิมันเรียกว่าอะไรวะ cherry blossom ก็เรียกซากุระไปนั้นไหนง่ายดี เร็ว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 วางไม้โง่ๆเนี่ย ซาร่า เราควร craft เตียงก่อนไหม แล้วเราจะได้นอนเร็ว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 เตียงเตียงเตียง นอน ตื่นแล้ว โอเคแบบโอ้โห creeper อยู่หน้าบ้าน ตอนนี้เราก็สร้างเป็นกระต๊อบเล็กๆไปก่อน ใบไม้มันสวย เนื้อไม้มันก็ชวนน่ากินเหลือเกิน แทะไม้เลยทีนี้เป็นปลวกเลย แล้วก็ ประตูบ้าน ขาดไปเหมือนจะขาดใจ นี่เรียบร้อยบ้านหลังแรกของเรา โง่อย่างนี้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอเคเสร็จแล้ว เอ้ยเอ้ย creeper อ้าว โอ้ย เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ โอ้ยติดขนาดนี้เลยเหรออย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็น เข้ามาสิ นี่แน่ เข้ามาเลย <laughs> ฮ่าฮ่าแกก็โดนจะตีฟรีไปเถอะ ยาฮู ยาฮู แกเป็น creeper เหรอ แกคิดว่าแกเจ๋งเจ๋วมาจากไหนเป็นแค่ bug ของเกมนะเฮ้อ แล้วเดี๋ยวทำเป็น slab ดีกว่าเราจะได้ทำหลังคาคุ้มๆหน่อย โอเคประมาณนี้ ปึ๊บ จุ๊บ แล้วก็โปะ ปั๊บ ป่ามเปียมปุง เรียบร้อย เราได้บ้านหลังแรกของเราแล้ว เสร็จเรียบร้อย ปัก torch torch โอเค แล้วก็ปักไว้หน้าบ้านหนึ่งอัน นี่บ้านหลังแรกของเราสวยสดงดงาม ทึบยังบ้านะ มันจะไม่มีหมู่บ้านจริงเหรอเนี่ยแถวเนี้ย มันต้องมีสักหน่อยแล้วนะ มันก็เรียบอยู่พื้นน่ะ ว้าย แต่ไบโอมค่อนข้างที่จะดีนะ โลกใบเนี้ย โอ้โห ภูเขาเบลเลอร์เลย ถ้าจะถางทีนี่ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยใจเลยเนาะ ถ้าเกิดจะเท้า โอ้โห ดูขนาดมันดิ โอ้โห ขนลุกเลย มันใหญ่จังวะ โอ้โห อยากไป น้ำตาไหลเลย ถ้าจะถางทีนี่ต้องหาคนมาช่วยนะเนี่ย ทำคนเดียวน่าจะแบบกินเวลาหลายชั่วโมงหลายวันอยู่อะ โอ้โห เฮ้ย ต้นอ้อยแถวนู้น รู้สึกขนลุกเลย เดี๋ยวทำไมต้นอ้อยมันมีสี่บล็อกวะ มันขึ้นได้สูงสุดสามไม่ใช่กันเหรอ เฮ้ย นั่นมัน pumpkin นั่นมันฟักทอง ก็ช่างมันไร้ประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์หรอก นอกจากเอามาตกแต่งบ้าน ปึ๊บ โอ้ ได้มา 10 อันเนาะๆ ถ้าถามว่าพื้นที่แถวนี้ดีไหม ดีนะ ฝั่งขวาเป็นแบบไบโอมไม้ธรรมดา ไม้โอ๊ก แล้วก็ถัดจากไม้โอ๊กก็จะเป็นอะไรวะ jungle เออ jungle เสร็จ มันก็จะมีอันนี้ด้วย อะไร สวาน่า และที่ที่เราอยู่ก็มีซากุระ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับ seed นี้ แต่เราทำการปลูกอ้อยไว้ก่อน แต่เดี๋ยวพอจะทำโต๊ะ enchant เดี๋ยวไม่มีอันนี้กระดาษ กระดาษหาไม่ยากหรอก ที่ยากเพราะมันยากตรงหนังวัวนี่แหละ โอเค บ้านหลังแรกของเรา โอ๊ต ตอนนี้เราได้ทำอะไรบ้างนอกจากบ้านโง่ๆหลังนึงเนี่ย ไม่เลย ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้อ รู้แล้ว เราทำอะไรต่อดี จบคลิปเลย โอเคนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆอย่าลืมกดติดตาม and แชร์ด้วยนะผม ถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะผม เฉยๆก็ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถามจริง ดูมาประมาณเกือบ 10 นาที ไม่ก็ 10 นาทีเนี่ย ได้อะไรบ้างวะเนี่ย